คุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งงานที่จะจัดขึ้นช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ที่ชุมชนชาวยองอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นั่นมีพี่น้องชาวยองอาศัยอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ปีนี้เขาเตรียมจัดงานสืบฮีตสานฮอยวิถีไทยยองครั้งที่ สิบสาม ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ ที่วัดป่าตาล ตำบลบัวค้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ พระครูธีรบุญวัฒน์ เจ้าวาดวัดป่าตาล ผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ สภาวัฒนธรรมตำบลบวกค้าง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรม งานสืบฮีตสานฮอยวิถีไทยยองครั้งที่ สิบสาม นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ เมษายนนี้ ที่ชุมชนบ้านป่าตาล เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ภูมิปัญญาของวิถีชีวิตชาวยองค่ะ
ครับนายสมฤทธิ์ขออภัยครับนายสมสิทธิ์ตำยอนนะครับนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างก็กล่าวว่าการจัดงานสืบฮีตสานฮอยวิถีไทยยองครั้งนี้จัดเพื่ออนุรักษ์ส่งเสริมภูมิปัญญาให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้และยังเป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์ของชาวยองและเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนเกิดความรักความสามัคคีของชาวชุมชนอีกด้วยนะครับ โดยในงานก็จะมีการแสดงนิทรรศการภาพเก่าเล่าอดีตกาดมั่วครัวยองเสื้อผ้าชาวยองการประกวดหนูน้อยชาติพันธุ์ไทยยองร้านสมุนไพรพื้นบ้านซึ่งกิจกรรมต่างๆที่แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวยองอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ เก้าถึงสิบ เมษายนนี้นะคะ ใครที่อยากจะไปชมวิถีชีวิต อยากจะไปดูงานก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ
ครับ